พายค่อยๆลุกขึ้นนะพายค่อยๆ
พอก่อนพอก่อน
นี่ครับนิดนึงนิดนึงนิดนึงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอละอยากกระตุ้นพอละ
เอาลุกขึ้นลุกลุกขึ้นเลยยืน เอาเลยตัดเลยเหรอ ยายอนุญาตให้มาตัดเลยสักห้าวัน
โอ้ยตัดได้กับ
มาเล่นกับมันอยู่นี่แล้วมาเล่นอยู่นี่ ก็ไออ้อนมันตัดเข้าไปพุ่นแล้วแต่ไอ้ดินมันอยู่นี่ไอ้นี่เขาไล่มันมา
ตอนนี้มันอยู่อยู่ทางนี้นานแต่เดี๋ยวอยู่
มันมาแต่ สองรอยน่ะรอยน้อยๆ
นี่
ดูไปใช่
กลับมาเมื่อวานใช่ บ่ไม่เข้า
เมื่อเช้ามัน
เมื่อกี้
ออกมาจากป่าอ้อยตั้งแปดโมงกว่า
เนี่ยกลัวมันย้อนกลับไป
นี่ดิน
มันไปออก
เช้าเนี่ย แต่ไม่เห็นรอยออกเลย
ตรงป่าขนุน
ร้อยมาเช้านี่
แต่ไปเข้าวันมาเช่า
แสดงว่า
สองตัวนี่มาเช่า สอง
ครับมาตรงไหนเนาะมีคนเนาะ
แปลงนี้เดี๋ยวที่ว่าให้ให้ให้มาตัด
ครับ ก็บ่ฮับเพิ่นน่ะ เออมึงเนี่ย
เดี๋ยวจะบ่มีที่เลี้ยวกลับไงไป ฮะ
ให้มันอยู่ไปอยู่
น้ำน้ำกินไม่ได้แล้ว
ไม่ขึ้น เน้นเน้นลองตรงนั้นแล้วก็ยัดดิ
เห็นพระแล้วนะ
บีบพระเหรอพี่ มันมันดูดไม่ได้แล้วครับต้องหายใจ เออนั่นแหละ
ใช่ มันเข้าไม่ ค่อย ค่อยดิน ไอร้อนขึ้น
มันมีมันมีที่มันมี
มากนะเนี่ย จะได้น้ำมันลดที่ดิน
ได้น้ำลด
เตะได้อยู่ เส้นเล็กพอได้อยู่เส้นใหญ่มันไม่มีจังหวะที่จะมัด
เอาลอง แล้วก็โยกขึ้นมานี่
ใหญ่
แล้วกลับพลิก
มันต้องไม่ไหวหน้าด้วยพี่ว่ามันล็อกขนาดไหนดูคอด้วยดูคอด้วย ไปคอไม่ไป คอไม่ไป โอเค ลุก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 
ยืนเลย
โอเคโอเคก่อนเดี๋ยวให้ยืนก่อนให้ยืนก่อน พอก่อนพอก่อน พอก่อนพอก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรารัดตรงหน้าอกมันจะหัวทิ่มไหมหรอ ไม่ใช่ถ้าเรารัดตรงหน้าอกน่ะจะไปรัดช่วงเดี๋ยวลูกมัน
เออผมไม่รู้ว่าเกลือแร่นี้กินได้ไหม
ได้ได้ได้ครับได้ครับ
เชิญแกะเลยเชิญแกะ
ช่วยกันแกะ
มือมือสะอาดแกะ
แกะเลยเชิญแกะ
เขาไม่ยอมหรอกครับ
ลงหน่อยได้ไหมครับ ใช่ใช่
เออร้องได้แล้วเว้ย
ไม่ใช้เชือกดึงเลยดิ ไม่จะให้นอนฟัง